เรียนวันนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกว่า ให้ได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะจนถึงว่าแตกแยกย่อยลงไปในรายละเอียด ซึ่งบางทีเป็นจุดเล็กๆที่ เราเป็นผู้ที่ไปซื้อโฆษณาเองเนาะบางทีเราก็มองข้ามไปด้วยประสบการณ์อาจารย์นะคะเขาก็จะมาอุดจุดโหว่อะไรที่เรายังไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลยเพราะว่าด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จับหลายธุรกิจมาสินค้าหลายประเภทก็มีประโยชน์มากเลยค่ะ คลาสเนี้ยเป็นคลาสที่เริ่มต้นที่ดี เพราะว่าจะได้รู้จักในภาพรวมก่อน แต่สำหรับใครที่รู้จักมาบ้างแล้ว มาดูว่าเรายังขาดจุดโหว่อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะแบบคอร์สนี้ก็ครอบคลุมค่ะ